สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคตในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า อะไรคือตัวกรรม ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ส่งสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เอ่ออะไรคือตัวกรรมครับเพื่อนๆ พระองค์บอกตัวกรรมเนี่ยคือตัวขันธ์ทั้งสี่นั่นเองนะฮะ เปรียบเหมือนผืนนา ขันธ์สี่คืออะไรครับเพื่อนๆ คือรูป เวทนา สัญญาสังขาร สี่ธาตุนี้นะฮะเพื่อนๆ เรียกว่ากรรมนะฮะ ซึ่งจำแนกไปว่าเป็นรูปธาตุ รูปธาตุก็มีสี่ นะฮะ คือดินน้ำไฟลม เวทนาธาตุ ก็จะแยกไปเป็นสุขทุกข์ เฉยๆ นี่ก็เป็นกรรมนะเพื่อนๆ ส่วนตัวสัญญาความจำได้หมายรู้ ซึ่งมีประมาณมาก นี่ก็เป็นกรรมเพื่อนๆ เช่นเราเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่นี่ก็เป็นสัญญานะฮะอันหนึ่ง สังขารความปรุงแต่งนะฮะอันนี้ก็เป็นกรรมนะฮะ สี่ธาตุนี้ พระองค์เรียกว่ากรรมนะฮะ แล้วเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวิญญาณฐิติ ฐานที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณ เคลื่อนออกไปรับรู้เนี่ยเพื่อนๆก็ชื่อว่า วิญญาณไปตั้งอาศัย ในสี่ธาตุนี้ไม่ธาตุใดก็ธาตุหนึ่งนะฮะ วิญญาณคือธาตุรู้เนี่ย จะอยู่ลอยๆ โดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เพื่อนๆ ดังนั้นการบัญญัติซึ่งวิญญาณ จะต้องมีบัญญัติขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ประกบเข้าไปด้วยเสมอเพื่อนๆ อันนี้เป็น สัจจะความจริงที่พระศาสดา ได้เข้าไปรู้ไปเห็นความจริงแล้วจึงบัญญัติออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ดังนั้นจิตเรารับรู้เรื่องอะไรเรื่องอะไรขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆ มันจะประกอบด้วย <coughs> ขันธ์สี่อย่างเนี่ยไม่ขันธ์ใดก็ขันธ์หนึ่งนะฮะ พระองค์จึงเรียกขันธ์ทั้งสี่ขันธ์นี้ว่าวิญญาณฐิตินะฮะ หรือพระองค์เปรียบเหมือนผืนนา อ่า นะฮะ ผืนนาที่เมล็ดพืชเนี่ย ปลิวตกลงไปเป็นผืนนา พระองค์เปรียบเมล็ดพืชเนี่ยเหมือนวิญญาณ หรือจิตหรือใจเพื่อนๆนะฮะให้ทราบบัญญัติศัพท์ของพระศาสดานะฮะ